ສະບາຍດີເພື່ອນໆ วันนี้กลับมาพบกับดาคนเก่าคนเดิมอีกเช่นเคยเนาะมื้อนี้ดาจะพาทุกคนมากินทุเรียนหมอนทองกันเนาะมาทุเรียนอ้าวทุเรียนเอาทุเรียนที่ใส่อ๋อลืมไปทุเรียนเรายังบ่ได้ไปซื้อ <laughs> ก่อนอื่นเราก็ต้องไปซื้อทุเรียนกันก่อนเนาะเราก็ไปเลาะซอกเนาะอ่าเราบ่ฮู้ว่าจะมีแถวใดนี่ไป ไปกันเลยเราไปซื้อทุเรียนกัน
A few moments later.
บ่มีหน่วยสุกหลายดอกค่ะมา
ดีกิน
โอเคทุกคนตอนนี้เรามาฮอดร้านทุเรียนแล้วจ้าไทยหม้อกันก่อนเออน่ะเอาตัวนี้คือที่สุกแห้งเนาะมันอันนี้โอเคทุกคนตอนนี้เรากะมาฮอดร้านทุเรียนแล้วแล้วเราก็ซื้อมาแล้วนี่ทุเรียนเราเอาไปเอากลับกันโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ซื้อทุเรียนมาเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้เลยทุเรียนของเรามีดพร้อมทุเรียนพร้อมแล้วมันเราก็จะมาผ่าทุเรียนกันนะจ๊ะมาอ่าแบบสุดนางอันเอียงเกาะกระต่ายน้อย <laughs> นี่จะเอามาปอกเองนะ อันนี้ประมาณสองโลแม่นบ่สองโลเนาะเออสองโล ทุกคนมันบ่มีอ่าอิหยังเกาะถุงมือนะแม่นบอกเขาว่าให้ตัดห่างแล้วก็ <laughs> ต้องออกแห้งหน่อยนึง
Nope.
การปาดทุเรียนต้องออกแห้งหน่อยนึงนะจ๊ะบ่เคยปอกจักเทื่อได้ทุเรียนนี่ก็ได้ซื้อแบบมาปอกครั้งแรก อันนี้เขาว่าหั่นก้นแล้วก็หั่นก้นแล้วก็มาหั่นอันเคิ้นอีหยังอันนี้หัวมันว่ะก่อนสิได้กินนี่มันตั้งยากเย็นเหลือเกินคนมันจะมาปอกทุเรียนแบบ นี่อือหือได้ในมาแล้วทุกคนถึกนะ
Come on.
ตอนนี้เราก็มาผ่าตามร่องอันนี้คือนะมันมีห้องแบบตามนี้นะ
Yeah.
เอามาลุ้นกัน <laughs> มันจะมีห้องแบบนี้นี่นี่เนาะแล้วเราก็ปาดตามบอกเลยว่าเจ็บมืออีหลี นี่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเมื่อกี้มันก็บ่ได้ปอกยากปานนั้นเนาะว่าสิให้แม่ค้าปอกให้แต่ว่าอยากอยากลองปอกเองเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> ทุกคนเห็นเนื้อมันแล้วเดี๋ยวสิมาแกะในมันก่อนเนาะนี่ทุกคนโอ้ยสีมันอยากบ่งามหน่อยนึงมัน
ยังไงแตก
เฮาเฮ็ดแตกนะเฮาผ่าถึกมันเมื่อกี้นี้นี่จ้าว้าวสวยจังเลยงามคือคน <laughs> งามคือคนผ่าเลยอย่าถ่ายตีตอนเขาเป่ากันเลยเขาเป่าสิกับจิถ่ายเขาสีมันสีสันมันสวยงามเหลือเกินว้าวเห็นไหมนี่ตอนที่หนึ่งอันนี้พาอีกภารกิจของของเฮาถ้าถึกเนื้อแล้วมันจะไม่สวยโอ้โอ้ถึกแล้ว
Nope.
อือหือตายแล้วบัดนี้แต่โทรมาตอนนี้เนาะลูกค้า
อันนี้แม่นเบอร์บริษัทมีไชสาขาเลางามเด้อ
อ๋อโดย
อั่น โฟมสี่กล่องนี่เท่าใด
โฟมสี่กล่องบ่สามแสนหก
อ๋อ
เดี๋ยวจีส่งเลขบัญชีให้เด้อ
โดยโดย
โอเคน่ะเรนเทนเรนเทนเทนอือหือนี่จ้าสวยงามมือเปื้อนโอ้เนื้อใหญ่เนาะใหญ่อีหลีเว้ยคุ้มค่าอยู่บ่แสนสี่นี่ ໂອ້ໂອ້ ໂອ້ ກວ່າจะได้กินทุกคน <laughs> มือ ຖືກມືໝົດ ເພາະວ່າມັນປອກຍາກຈັ່ງຊີ້ກະ ໃຫ້ເຂົາເຈົ້າປອກໃຫ້ແລ້ວກໍແລ້ວເນາະ ເມື່ອກີ້ນີ້ ມັກຍາກໃສ່ຕົວເອງຫຼາຍ ວ້າ ຢາກໄດ້ປະສົບການການປອກທຸລຽນ ເຂົາປອກ ເຂົາປອກໃຫ້ເຮົາມັນໜ້າຈະບໍ່ແຊບເນາະ ເຮົາມາປອກເອງຊີ້ແຫຼະ ໂອ້ ທຸກຄົນເລືອດ ເຫັນບໍ່ເລືອດ ເຫັນບໍ່ <laughs> ເຈັບໂຕລະລາເນາະ ໂອ້ ກວ່າຊິໄດ້ກິນເນາະ ແມ່ນຂອງງ່າຍໆ ແນະນຳເດີ້ ຖ້າໄປຊື້ນະໃຫ້ເຂົາເຈົ້າປອກໃຫ້ເລີຍ ຢ່າສ່ຽງຊີວິດ <laughs> ຢ່າສ່ຽງຊີວິດກັບທຸລຽນ ນີ້ ເຫັນບໍ່ເລືອດ ໂອ້ໂອ້ ໂອ້ຍ ເຈັບ ທຸກຄົນທຸລຽນນີ້ຍັງບໍ່ສຸກດີ
Nope.
ชิ้นสุดท้าย อ่ะ นี่แหละทุเรียนเฮาทุกคน
Come on.
อ่ะ ชิมเบิ่ง โอเค ทุกคนตอนนี้ดากับปอกทุเรียนมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนการกินแล้ววันนี้เนาะ เราก็สิมากินเนาะ สิลองชิมนี้ เบิ่งเลยทุกคน ทุเรียนของเรา อืม มันเป็นเนื้อยุ่ยๆใหญ่อีหลีเนาะ ทุกคนให้เบิ่งในความใหญ่ กินอันเดียวนี่ก็อิ่มแล้ว อืม ຄວາມແຊບຄວາມຫວານມັນແບບ ມັນຫອມເນາະ ມືກ້ອງບໍ່ໄດ້ກິນເຕ້ ໄດ້ຍິນວ່າຊິຫຼຸດຄວາມອ້ວນ ກິນອ່ະ ດຽວໃຫ້ມືກ້ອງຊີມກັນເນາະ ອ່ະ อันเดียวก็พอ อืม อืม อืม
แซ่บแล้ว
มันออกความหอม หอมแล้วก็ นุ่มๆ แซ่บ สมซื้อยากแล้วแบบนี้ อืม แมงวันก็ได้ อือหือ อืม ในตอนนี้ กินทุเรียนแซ่บโพด
Oh no!
โอเคทุกคนคลิปนี้กะซิมีแต่ซ้ำนี้เนาะ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนิ่งนิ่งนิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของดาเนาะคลิปนี้ก็ไปก่อนนะ บ๊ายบาย